สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหมองทุกบอนมาพบพ้อกันยามค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮาก็มาแต่เฮือนสาวแพงปลาเมาเนาะมาแล้วก็เตรียมโตสิลาบเทาพี่น้องเอ้ยเตรียมเครื่องเมียนเรียบร้อยผักเรียบร้อยเท่ากะหอมกระซอยเรียบร้อยรอแต่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
อืม
คนลาวเฮานี่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มากลายปลาแดกแนวเนาๆนี่แค่ไรอันนั้นนะ
ปลาร้า
จองจองเฮาอยู่ไสอ้าวคือว่าเฮาเอาจองอันบ่แม่นเนาะให้ร้านสาวเอ้ยร้านสาวเลยเนาะ
อืม
ร้านสาวเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยกำลังสิว่าน้องสาว
โอ้ย มือกล้องนี่ก็สิเสียย้อนปลาแดก
หลานเช้าเลยลูกเอื้อย
ให้ร้านสาวจะเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยร้านสาวเพื่อนใกล้เนี่ยเพิ่นมาลิ้นน้ำแล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดลาบเทาเนาะแล้วพรก็เลยชวนเพิ่นถาเอาถ้ากินลาบเทาแล้วก็เอาเมื่อให้แม่เพิ่นกินน้ำเนาะ
สตีฟสตีฟ
เพื่อนใกล้กันนี่จะมีอยู่สามหลังคาพี่น้องเอ้ยอุ้ยใส่ป้าแดกป้าแดก
เขาเจ้าสิท่วงนั่นแหละ ปุ๊บ พาปลาแดกลุดมือเพิ่นสิว่า
ทำแม่กายอยู่บนขางอะไรเนาะ
อืมบ่บ่เห็นหุง
ไว้ใส่คำแม่แน่กล่องนะ
นี่
แม่บ่เห็น
สบายดีพี่น้องค่ะแน่
สิเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นบ่สบายดีพี่น้อง
ไก่มันไก่โพดเลย
อืมบ่ทุกคู่ทุกคนบ่ทุกที่ทุกบอน
ดำขนาดเลยเนาะควรใส่ครีมเด้อ
อืม ดัง <laughs> บ่มันบ่แจ้งเลยมันมืด
สิแซ่บอยู่บ่เนาะ
มันมืด
ตอนนี้สาวพรกำลังต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยนี่ที่สำคัญเนาะไปเหยียบกับสาวแพงกับปลาเอ้ยกับปลาเมาเนาะพี่น้องนี่ขัวแมงซ่อนสาวพรปบปิงพี่น้องปบปิงแล้วปบขึ้นไปเหยียบแมงซ่อนแซ่บแซ่บพี่น้องกรอบกรอบ
โอ้ยเนาะกินผู้เดียวน่ะเนาะเนาะ
กินคนเดียวก่อนของแซ่บต้องกินก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปบรรยากาศกับสีมืดๆแบบนี้นะเปิดแฟลชนั่นมาเปิดแฟลชแล้วเปิดได้นี่เนาะเปิดแฟลช
นี่
เอาพ่อน่ะแต่งโตสิไปปักสองพี่น้องเอ้ยไปแล้วแหละอ้ายเพิ่นบ่ว่างเนาะมื้ออื่นจังไปเพิ่นว่าก็เลยพากันชวนกันไปเอาเท่ามาลาบ
อืม
มีหัวหอยนำได้พี่น้องเนื้อปลาเนาะบังเอิญมาแล้วมีอุปลาอยู่เพื่อนก็เลยได้ใส่อันนี้ต้มมักขี้หอยนำเนื้อปลาใส่นำเนาะ
อืม
ขาดอย่างเดียวเอ้ยขาดสองอย่างมักแข้งมักเขือพี่น้องได้มะเขือหน่วยเดียวกับอันนั้นก็ขาดยังก็ว่ามักทั่วมักถั่วต้องใส่มะเขือมักถั่วพี่น้องเอ้ยผักหอมนี่ผักแพรวแล้วก็
ปักเจิม
ผักเสริมผักบัวเนาะผักหอมเปรย์พี่น้องผักชีใบเลื่อยอะไรผักหอมเปรย์บ้านเราเอิ้น
อืม
แล้วก็
ผักชีใบเลื่อย
เออแล้วก็สิมีหัวหอยมีเนื้อปลาแซ่บพี่น้องใส่ลาบเทามีตะไคร่นำเนาะ
ต้มน้ำปลาร้า ที่สำคัญอย่าลืมน้ำปลาร้า
ที่ ที่สำคัญกับจุดหนักก็คือน้ำปลาแดก
น้ำปลาร้าน้ำปลาแดก
ต้มใส่หม้อค้างเลยเนาะ
เฮือนครัวเพิ่นก็ Amazon เนาะ
ยังสภาพเปียกๆอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเพราะว่ามากก็ก้อยเห็ดกินโลดมากก็งมเห็ดอยู่เห็ดกินโลดเลยบ่ทันได้อาบพอน้ำ
จอกก็อยู่ตารางมืดโอ้ยว้าแม่งอียังเขาหูกูละบะโอ้ยโอ้ก็อยู่ตารางก็กูชอบอะไร
โอ้กะอยู่ลงล่างพุ่นแหละอีร้อยเห็ดตกกะล่างอะไรก็บ่ได้เอามาเลยหาไม้ป่อนให้มันลุกก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ทันใจ
อยู่กอกคุณแล้วอยู่กอกคุณแล้ว
บ่ทันใจบ่ทันใจหิวเขาวแล้วพี่น้องใจฮ้อนนี่ที่ลุกบาด
กูเอาไปล่าง
อืมแนะนำแหน่สตรีม
ทาน ทานกะสิเบิดดังล่ะพี่น้องเอ้ยเรือเท่านี้ทานกะซื้อดังสิเบิดเลย
แนะนำดีๆอันไม้น่ะก็เอามาจากเตาฉันได้เนาะ
ฮะ <laughs> บ่แม่นอันนี้ไม่เขาเจ้าพัน
ไม่กุ้งพระเจ้าถาก
เขาเจ้าถากเห็ดเทือนนี่ดิถาก
มือให้เทือน จะฮุบ
ไม่
บ่
มา
เทือน
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเธอนะเสร็จฉันเลยไม้เธอ
โอ้ย
คือสิบ่เหลือพออันเนาะ
บ่บ่เหลือจักอัน
บ่เหลือจักอันเลยดังเบิดที่แหละเนาะพี่น้องคนบ่มีลูกบ่มีผัวมันกาอันนั้นบ่มีฐานดัง
หาเอาแล้วติ อืม
มีพัวกันยังบ่เฮ็ดนะผู้บ่เฮ็ด มือกล้องก็จับเที่ยงๆนี่เด้อกล้อง เงียงไรมือกล้องก็ได้
เออ
มือกล้องสั่น
กินอยู่เนาะ
มือกล้องสั่นมีมือกล้องมือกล้องหิวข้าว
มือกล้องก็หิวข้าวบ่
ใช่
ใช้อดอดอดใจรอเดี๋ยวก็ได้กิน
บ่ได้กินข้าวแต่เพลนะไปเลี้ยงแบะกับ เด็กๆ
โอ้ยนี่เด้เนาะอันนี้
นี่พดแล้วบัดนี้พดแล้วนะลุกแล้วลุกแล้วเพราะว่าพดแล้ว เป้ากับพิษพิษถึกๆพี่น้องเอ้ยหิวข้าวบ่ฮู้ได้ไปไหน ไปติดตามมันส้มอยู่อันช่องสาวแพงเนาะพี่น้องตอนเอาแมงซอนกับเอาเท่า
ติดตามมึงดูเป็นตาหัวแล้วบ่
อืม
จะไปไส
กินข้าวแล้วนั่นอาบน้ำแล้วนั่นสิได้ สิได้ลงไปเอาคลิปลงได้พี่น้องเอ้ยไปหาบ่อนเอาคลิปลง เพราะว่าบ่อนช่วงนี้นั่นบ่มีสัญญาณ ตอนนี้กำลังขั้นตอนสิลวกน้ำปลาแดกใส่
โอ้ยมันสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าหั่นแหละเอาเอาเอา เอาเร็วเอาเร็วน่ะนะ
พอแล้ว
โอ้พอเผื่อผักหอมเลย
บู
ผักหอมผักแฮม นี่ลวกเส้นมันให้มันสุกพี่น้องเอ้ย น้ำออกมาร้อนๆก็ถอกลวกโลด ฆ่าเชื้อโรค แม่นมีหยังก็ตายเบิด
นับแต่โควิด
เอาหอยลงกับปลาลง
เขาขัวเด้ เขาขัว
เอาขัวมะเขือผง
ทั้งใจบ่บักพริก
แป้งนัว ใส่มะเขือนะเขาเขาเผ็ดเฮา
มักเพชรเจ้านะมัน
บ่เผ็ดดอกเผ็ดอันนี้ซื่อ
มัก มักเพชรเจ้ามันสิมีเขียนชื่อว่า นมสด
ๆยายสิเผ็ดพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วนำ ผงนัวบัดนี้
เสร็จแล้วเสียบแล้วเสียน้อยเสียบน้อย
ครึ่งช้อน ผักหอมลงบัดนี้ขะโล้นขะโล้น
บ่น้อยโพดบ่
มาน้อย ตอนแรกมาว่าสิบ่ได้มีปลาใส่แล้วมามีปลาใส่จบเจือพี่น้องเอ้ยลืมว่าเจะคองอุปลาไว้ บ่แม่นลืมคิดว่าคนอยู่เฮือนกินเบิด เมื่อบ่มีแนวใส่แล้วได้แต่ใส่แต่หอยแล้วว่ะพระเจ้าบ่ทันต้มกินกับไข่หอยว่ะ
ไปกิน
มาบ่ได้ต้มจบเจือพี่น้องเอ้ย
ก็มาซะ ก็กินข้าวกับกับมันห่อสม
เมนูเฮาก็จะมี แต่ขัวแมงซ่อนกับลาบเทานี่แหละเนาะพี่น้อง
กิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อแซ่บๆนัวๆบ่เห็นหน้าสะพอนเด้อพี่น้อง
เออเห็นได้ เห็นได้เห็นเลยเด้
แต่จะเห็นลาบเทา โอ้รีบรีบบวงรีบ
เห็นเบิด เห็นเบิดถ้วยฮะตั้งเรียนกัน
ชิมมึงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มึง
ว่าได้รสชาติหรือยัง
จางๆหรือเค็มๆ
ถ้าทีมเอามา
อืม
ที่
กินซะก่อนเด้อมิ่งจะเอามือให้แม่มึง
แซ่บนัวแหละแซ่บนัวแหละพี่น้องเอ้ย
บ่
มึงสิกินนะยา บ่ กินนะยา
แล้วแต่ แล้วแต่
โอ้ยก็เมื่อแหละกินบ่เบิดดอกหั่น
อืม
ถ้าทีมหาอื่นน้ำลายได้
ผู้ละนิดละหน่อยก็ได้กิน กินนำกันโอ้เผ็ดบ่จักแม่เอ้ยเจ้า
เผ็ดเลย อันแล้วข้าวคั่วน่ะมันขม
พ่อบ่ เฮาว่ามันจะ จะลางๆจางๆจักหน่อย
เบิ่งค่ะ
ที่มึงดูเจ้า
ให้กูลอง ตักมา
ปากเฮามันเป็นอะไรก็มันชิมยัง เจ็บปากพี่น้องเอ้ยเจ็บลิ้น
ตักมาตักมาตักมา
ถ้าทีม หาอื่นน้ำลายนะ
อืม
<laughs> การว่าอื่นน้ำลายนำ โอเคแล้ว
อืม พอดี
บ่ได้เข้มได้จางบ่
บ่เค็มบ่จางพอดี
บ่
ที่ว่าเอาชอบนะ
เอามา
พอดีแซ่บ
จองใส่แหละจองโกลนปลาแดกก่อน กินข้าวถั่วใหญ่นี่โดนได้เฮาก็ได้
อืม
ร้อนน้ำลอยน้ำ
ผู้เด็กๆน่ะหน่อยก็กินนำกันเนาะ เพื่อนนั่นเพื่อนนี่
เอาถ้วยอันนี้
เพื่อเมื่อนะผู้ที่ความสติเมื่อ
คือมันเนาะๆแยะๆแท้ว่าคือน้อยแท้ว่าถ้วยตัวนี้
น้อย
ถ้วยตัวนี้ สำคัญมันจัง จังบ่ตีกัน
อืม พอดีเพียงลายดอกไม้คือกัน
อืม อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเด้
นะ เอาเอามากระโตกอะ
โอ้ยกระโตกกระโตกผ้าเก่านี่แหละเนาะ ผ้า
บวงชัย
กินแล้วจังเอาไปให้พระเจ้า
อืม
น้ำกับท่านอาบกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
ย่อออก
ย่อออกไปพุ่นอีลอยไปตั้งทางพูนบ่อนคนที่บ่เตะ ไปเอาถั่วได้ก็เอา ยิ้วเขาค่ะ
เด็กๆก็นอนซ้ำพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสาม อ้าวเอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่ พ่อใหญ่
มาเด้อพี่น้องให้กินข้าวนำกันเด้อบัดทุกผู้ทุกคนบัดทุกที่ทุกบ่อน มากินข้าวนำกัน
เมนู
น้ำหนึ่ง
มีปลาทูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยปลาทูปิ้งเว้นนี่ ก่อนสิไปอัน อันนั้นเนาะสิไปเฮือนสาวแพงปิ้งไว้ มีขัวแมงซ้อนลาบเทา อีพ่อสบายดีพี่น้องนะแม่
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวกินข้าว นี่คำข้าว ข้าวปลาทูนะ
ต้องบอก
แมง
ไป
สบายดีพี่
ซ้อนเด้อแมงซ้อน
แม่นั่งไปกินนะเขา
น้อง
เด้อนี่แมงซ้อน
ไปกินนะ อ้าว
แมงซ้อนแมงซ้อน
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินลาบเทานำกัน
<laughs>
หิวข้าวแห้ง
แมงซ้อนนี่แมงซ้อน
ร้านซาวคนก็มากินข้าวห่วมมื้อนี้เนาะ ใกล้กันพี่น้องเพื่อนอยู่ใกล้กันนี่จะมีอยู่สามหลังคาพี่น้องเอ้ย
ลาบเทา ลาบเทา เดี๋ยวหัวจูบนะ
คันเจ็บคันไข้คันเป็นนั่นเป็นนี่กะฮอดกันก่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนอยู่ใกล้กัน
หัวจูบนะ ใส่เนื้อปลานะ แซ่บ
เออให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินก่อนซะพน
อาหารลาว
จักหน่อยจังสิกินนำกันเนาะ
แม่งอะไรเด้จงแม่งให้นั่งแล้ว
ลงแล้ว
จงแล้ว
เนี่ยปลาทู
เพื่อนสะพอนกับมันข่อยลงพี่น้อง สะพอนก็จะเข้าไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำซีน้ำหน่อยต้มแพ้กิน ถึงเว้นจะฮ้อน
อ่ะสบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเลย ขัวแมงซ้อนลาบเทา
แมงซ้อนกับมันมันแมงซ้อน
อืมแซ่บเลยมันเนาะแม่เนาะ
อืม
ย่อยๆ
เด็กๆนอนเบิดพี่น้องเอ้ยรับเบิดเลย กินข้าวแล้วบ่แม่กินข้าวแรงแล้ว
จัก
ปาดยุงกินแล้วบ่จักคือ
ลูกหลานก็นอนหมด
ปลากระโต
มันกับป้ากระโตเบิด
นี่เพชรดิบลูกโดดนะ
อืม กินบ่ได้เอามาแล้วสิกิน
นะ
มา
โอ้
อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บ่กินจะเฮงอะไรละเท่า ถ้าพ่อกินข้าวคำใหญ่นะพี่น้อง กินเป็นตาตุ้ยคือหยังนี่หักบ่ตุ้ย พอแต่ซ้ำนี่
เอาลงบ่วงมันลอยไปทางอื่นเด้อ
อืม พังเหี่ยปาก
เอาหมูพริกลงบ่วงเผื่อเอาขึ้นมามันมีแต่บ่วงดิฉันนะ
เทิงอยู่บ่พอ มันซ่อน แคบเลย
เอามาลำบากเนาะ
มา
อืม
อยากได้ตอนห้อยหลายๆ
น้องเด้อ
ได้ใส่ฮ้อนหลายๆเด้เนาะ
ห้ามไปบอกเฮาน้องไปให้
อืม
ก็หายายก็งมมาแสไว้ซะก่อน ต้องไปเอาเขา
อืมก็มีอันนำบ่ ใช่จะไปลงท้องค่ะ
อันนี้
ยัง
ผีเล็ก
ปวดคนมันยังถักเลย ยุงกินเลยครับ
ไม่ง่ายเพิ่นนั่นนั่งกระหมอบบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่เหยียดแข้งกินข้าว
มามา
ขึ้นเฮือนลงเฮือนก็ลำบากแล้วเดี๋ยวนี้ มีแต่คนโชว์ พ่อก็เจ็บขาเจ็บแข้ง
ลุกไปมากเจ๊จะไม่ได้เลยแหละ
พ่อก็เฒ่าแม่ก็เฒ่าลูกก็ยังน้อย
อาทิตย์ มัน
เอาเก้ยนะ
มันข้างหน้ามันตาหน้าตาดีมั้งเสียเสือเบิ่งข้างหลังนะตี้มาเขี้ยว
มันยัง มันผัก ยุ่งแล้วหลักกินตัวจับ
ตรงว่าน้ำบ่แม่ขวดมันจอน
จงแล้วเมื่อจงตลาดเท่าเขาบอกกินดอกมันมีผักหอม เขาบอกกินผัก
เอาคำเขาลงจับ
ต้องเขาจับเลยแหละ แบบ
นาน
อืมได้ตอนหอยพี่น้องเอ้ย
อืม
เนื้อปลาทูเด้อนี่เด้อ ปลาทะเลเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวปลาทูนี่
เห็นอยู่บ่ตัวแมงซ่อนเนี่ยเนาะมันมา
เลี้ยวเขาเลี้ยวบั่มบุ้มบั่มเขาพี่น้องเอ้ย อืม
มันว่าสูงเลย รักมา พญาแมว
คลิปนี้ก็คือสิยาวพอสมควรแหละเนาะสาวพรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเนาะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่มาเขามาให้กำลังใจแล้วก็ สนับสนุนสาวพรตลอดมาเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ ที่อันเคยสนับสนุนสาวพรที่สนับเพิ่นก็สนับสนุนมาเรื่อยๆเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ สบายดีสบายดี อ้าไข่